เพื่อนๆคะ วันนี้วันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ปรินอยู่ที่วัดองค์พ่อแชกงหมิวนะคะ ที่ฮ่องกงค่ะ ขอให้ลูกหลานองค์พ่อนะคะ ท่านที่รับ กังหันแชกงจากปรินไปทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านได้รับพร อธิษฐานจิตนะคะ ตามสิ่งที่ท่านปรารถนาได้เลย ปรินได้ทำพิธีเรียบร้อยแล้วให้กับลูกค้าโอเมล่า ลูกค้า รวยเฮงเก่งดีนะคะ ลูกค้าทูแบ็กทุกท่านที่ได้นะคะ มีความศรัทธารับนะคะ กังหันนำโชค กังหันองค์พ่อแชกงไป ขอให้ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะคะ และพัดพาสิ่งที่ดีๆเข้ามาตามฐานจิตของเพื่อนๆนะคะ ฐานจิตมนุษย์มงคล รวยเฮงเก่งดีทุกๆท่านค่ะ ขอให้เฮงๆนะคะ อุปสรรคปัญหาจงมาลายหายสิ้น จงมีปัญญาที่สามารถเอาชนะนะคะ ฝ่าฟัน แล้วก็เข้าใจอุปสรรคปัญหาตัวเองนะคะ ผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่นในทุกๆเรื่อง แล้วก็ขอให้มีสติปัญญานะคะ มีครูรุแม่พ่อนำทาง อธิษฐานจิตได้เลยนะคะ ในนี้เขาจะไม่ให้บันทึกวิดีโออะไรกันนานนะคะ อันนี้ปรินก็ จะไม่รบกวนบุคคลที่เขามาทำพิธีหรือว่าไหว้อะไรก็ให้ทุกท่านอธิษฐานจิตอย่างทรงพลังและมั่นคง อากง มาไหว้อากงวันนี้นะคะ ก็ท่านจะมีพระเมตตาสูงมาก อธิษฐานจิตได้ทุกเรื่องนะคะ แต่ขอให้ทุกคนน่ะเป็นคนดีนะคะ คิดดีพูดดีทำดีนะ ตั้งใจที่จะเป็นคนที่มีคุณภาพนะคะ เป็นลูกหลานองค์พ่อได้อย่างสมพระเกียรตินะคะ อธิษฐานจิตได้เลยค่ะ วันนี้วันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง นะคะ ประตูสวรรค์เปิด ประตูของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิด ให้ทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้ ติดตามช่องนี้ ติดตามเพจนี้ ได้รับพรกันทุกท่านค่ะ อธิษฐานจิตแล้วก็อย่าลืมปฏิบัติตัวให้สอดคล้องกับพลังงานมงคลดีๆนะคะ ขอให้ทุกท่านได้รับสิ่งดีๆตามความปรารถนาสิ่งใดที่เป็นสิ่งดีจงสำเร็จสำเร็จสำเร็จเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยปีหน้า สองพันยี่สิบหก นะคะ ให้เป็นปีดีๆของทุกๆคน ขอให้เป็นปีที่ยอดเยี่ยม ขอให้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนชีวิต ขอให้เป็นปีที่ยกระดับ ขอให้เป็นปีที่ทุกคนนะคะ ได้รับชีวิตที่ดีที่สุดตั้งแต่เกิดมานะคะ ให้ได้รับพลังงานอันยอดเยี่ยมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และทุกๆสิ่งที่เพื่อนๆตั้งใจอธิษฐาน พลังองค์พ่อแชกงบอกได้เลยว่า ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ อนุโมทนากับทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอให้ใครก็ตามที่ศรัทธาองค์พ่อแชกงนะคะ ได้รับกังหันองค์พ่อแชกงไปแล้ว วันหนึ่งถ้าคุณยังไม่เคยมา ขอให้คุณได้มาที่นี่ แล้วนำองค์กังหันที่ได้รับจากรินไปนะคะ มาทำพิธีด้วยตัวเองที่นี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้ทุกคนสานฝันตัวเองให้สำเร็จ ขอบคุณค่ะ อนุโมทนาทุกท่านนะคะ